วันนี้เราจะผัดคะน้าปลาเค็มค่ะเพื่อนๆ เมนูทานกับข้าวต้ม กินกับข้าวสวยก็ได้ วันนี้นึกอยากกิน มีปลาเค็มอยู่ชิ้นหนึ่ง อยู่ในตู้ แล้วก็ไปเห็นคะน้า นึกอยากกินนะ นานๆกินทีก็อร่อย เพื่อนๆเคยกินไหมคะ ส่วนมากเพื่อนเราก็จะเป็นคนอีสานเยอะเนาะ ก็จะไม่ค่อยได้กินอาหารทาง เมนูเป็นเมนูของ คนไทยๆ <laughs> ของคนทางภาคกลางเนาะ เพราะว่า ส่วนมากเราจะทำอาหารก็จะเป็นทางอาหารภาคกลาง แต่ก็กินได้เหมือนกัน เราก็จะเติมน้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ ปลาเค็ม พร้อมด้วยหมู เดี๋ยวเอาหมูลงไปผัดก่อน ใส่เป็นชิ้นเลย ใส่หมูด้วย ใส่ปลาเค็มด้วย สูตรของเราเองง่ายๆนะคะ เราก็จะใส่ ผักคะน้าลงไป ปรุงรสด้วย ผงนัวนิดหน่อย ซอส ผัดจนกว่าคะน้าของเขาจะสุก ก็เป็นอันใช้ได้แล้วจ้า ปลาเค็ม ไม่เค็มมาก อร่อยกำลังดี คะน้าปลาเค็มค่ะ เพื่อนๆเคยกินไหมคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึง อันนี้เราใช้น้ำมันหอยแบบกะลอน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะคะ คะน้าปลาเค็ม น่าอร่อยไหมคะ?